ตอนที่ 56 เจรจาต่อรอง เมื่อเห็นท่าทีของเขาท่านปรมาจารย์ก็เข้าใจในทันทีว่าวันนี้ที่ท่านได้มาที่นี่อีกฝ่ายได้ดักซุ่มรอท่านรออยู่ตรงนี้ ระวังซ้ายระวังขวาแต่ก็โดนกับดักจนได้ เขารู้สึกผิดหวังมากแต่ก็จำใจต้องขอความช่วยเหลือจากโจโจอยู่ดีจึงจำต้องประนีประนอม ทว่าหลังจากที่เขาร่างสัญญาเสร็จแล้วจู่ๆเขาก็คิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วอุทานไอ้หยานี่มันไม่ถูกต้องข้าไม่มีเงิน ก็จริงท่านมรณภาพมานานแล้วเหลือเพียงแค่ดาวงจิตวิญญาณจะมีเงินได้ที่ไหนกันจู่ๆเขาก็อยากนั่งลงอย่างมั่นคงสีหน้าของเขามีความทุกข์ใจแต่ในสายตาก็เต็มไปด้วยความพึงพอใจ ไอ้หยาต้องขอโทษด้วยจริงๆหลุมศพของข้าก็หายไปแล้วเสียด้วยสิมิเช่นนั้นก็คงจะได้ของที่ฝังไว้กับหลุมศพสัก80หรือ100อย่างมาให้โจโจ ได้ยินดังนั้นโจโจมองไปที่เขาแล้วก็แหงนหน้ามองฉินเลี่ยเช่นเดียวกันดูว่านอนสอนง่ายไม่เอ่ยอะไรสักคำ โดยมีท่าทีเหมือนว่าจะพึ่งพาการตัดสินใจของเขา ฉินเลี่ยจ้องมองท่านปรมาจารย์ผู้เดียวเราเดียแล้วยิ้มเยาะไม่เอ่ยคำไร้สาระอะไรกับเขาทั้งสิ้นเมื่อถือเอกสารแล้วก็สาวเท้าก้าวยาวๆก้าวออกไปแล้วปิดประตูดังปังตรงไปตรงมาอย่างไม่ลังเล เมื่อเห็นเหตุการณ์แล้วท่านปรมาจารย์ก็รีบตามติดเข้าไปดูตัวเจ้าสิยังหนุ่มยังแน่นอยู่เท่ๆจะโมโหโทโสกันไปทำไมกันมีเรื่องอะไรก็ค่อยๆเจรจากันเถิดหน้า ฉินเลี่ยเหล่มองเขาในเมื่อท่านไม่มีความจริงใจเช่นนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาเสียเวลากันอีกแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเอารูปเกสลักของท่านส่งไปกลับไปที่บนเขาดวงชะตาขาดแคลนเงินทองของโจโจนั้นย่อมทำให้ลัทธิเต๋าของท่านเสียหายเธอต้องชดใช้มันและเธอได้ชดใช้มันหมดแล้วไม่ได้ติดค้างอะไรท่านท่านอย่ามารังเกเธอเป็นลูกหลานของตระกูลฉิน เขาเอ่ยเสียงดังโครมครามพลังภายในของเขากระจายออกมาอย่างที่ไม่สามารถห้ามได้มันกดทับท่านปรมาจารย์จนอ่อนเรี่ยวแรง แต่โจโจกลับไม่กลัวสายตาของเธอส่องเป็นประกายคุณพ่อเท่จังเลยค่ะหนูชอบเมื่อสังเกตได้ถึงสายตาของแม่สาวน้อยฉินเลี่ยเกือบจะล้มทั้งยืนเขายกมือขึ้นมาเพื่อเอาใบหน้าของเธอยัดเข้าไปในอกแล้วมองท่านปรมาจารย์ด้วยสีหน้าเฉยๆเชิญเธอมาจากทางไหนก็กลับไปตามทางท่านเลย พูดจบเขาก็อุ้มโจโจเข้าไปในห้อง เมื่อรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นท่านปรมาจารย์ก็รีบเดินเข้าไปติดๆเป็นเพราะว่ารีบร้อนเกินไปร่างกายของเขาโซเซเล็กน้อยพักไปครู่หนึ่งอาการก็ดีขึ้นมา เขายื่นหน้าออกไปแล้วเอ่ยใครว่าข้าไร้ซึ่งความจริงใจกันล่ะถ้าเกิดข้าไม่มีความจริงใจจริงมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาหรือมานี่นี่มานั่งลงคุยกันดีๆฉินเลี่ยทำสีหน้าเมินเฉยถ้ามีอำนาจในการต่อรองได้มันก็เหนือกว่า ถือว่าเห็นแก่ที่พวกท่านเลี้ยงโจโจให้เติบใหญ่ขึ้นมา ผมเองก็ไม่ใช่คนที่ใจดำอะไรหรอกนะผมจะให้โอกาสอีกครั้งท่านก็พูดแล้วนี่ว่าโจโจเป็นศิษย์ในสำนักของท่านถ้าเธอเป็นอยู่ดีท่านก็จะเป็นอยู่ดีและท่านก็จะไม่เสียเปรียบเขาเอ่ยออกมา ท่านอาจารย์ก็คิดอยากจะเอ่ยประโยคนี้เช่นกันอันที่จริงโจโจเป็นศิษย์ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดที่เขาเคยเจอมาและเป็นศิษย์ที่อาจจะฟื้นฟูความรุ่งเรืองให้กับสำนักเต๋าแล้วการที่สร้างความขุ่นเคืองให้เธอเช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้ต่ายต้องรออีก100ปีและ200ปีก็อาจจะไม่เจอศิษย์ที่มีพรสวรรค์ไม่มีใครแม้นเหมือนอย่างนี้ เขารอมาพอแล้วและไม่อยากจะรออีกต่อไปแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็กัดฟันเอ่ยก็ได้ข้ารับปากแต่พวกเราจะต้องเจรจากันอีกครั้งแต่เรื่องเงินข้าไม่มีจริงๆเมื่อเห็นว่าเขามีสีหน้าใจเย็นลงเขาก็รีบชิงเอ่ยแต่ว่าข้ามีสิ่งอื่นจะให้ข้ามีเข็มทิศอันหนึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญในการพบเจอก็แล้วกัน เมื่อได้ยินดังนั้นฉินเลี่ยมิได้เอ่ยอะไรแล้วหันไปมองโจโจ โจโจยื่นหัวไปเอ่ยถามเป็นเข็มทิศซวนหยวนหรือคะ เข็มทิศเฟิงสุยนั้นเป็นเข็มทิศที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยจักรพรรดิสวนส่งท่อสืบมาต่อกันเข็มทิศซวนหยวนนั้นถือกำเนิดขึ้นที่อิงเทียนเป็นของล้ำค่าที่เบื้องบนประทานมาให้ไม่ต่างอะไรกับหม้อของท่านเทพพกสิกรมีที่มายิ่งใหญ่หรือว่าหลังจากนั้นเข็มทิศได้ตกในมือของท่านปรมาจารย์แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ได้หายไปพร้อมกับการลาจากโลกของท่านปรมาจารย์ โจโจเคยได้ยินเรื่องเล่านี้จากอาจารย์ ฉะนั้นจึงเกิดความรู้สึกสงสัยขึ้นมาจึงเอ่ยถาม ท่านปรมาจารย์มองแม่หนูน้อยแล้วเหลือบมองฉินเลี่ยที่มีใบหน้าเย็นชาเขาพยักหน้าอย่างยอมรับชะตากรรมรู้สึกปวดใจเพราะนั้นเป็นเข็มทิศซวนหยวนที่อยู่คู่กับเขามานานหลายร้อยปี ช่างมันเถอะการได้มาซึ่งจุดประสงค์อะไรมันก็ย่อมต้องแลกมาด้วยอะไรทั้งนั้นและก็ให้เด็กมันไปให้เธอช่วยสร้างบุญและกุศลให้ตนด้วย เขาทำสีหน้าเจ็บปวดทว่าโจโจกลับยิ้มอย่างเบิกบานเอ่ยขอบคุณค่ะท่านอาจารย์อย่างเสียงดังฟังชัด ไม่ต้องเกรงใจท่านอาจารย์ปัดมือแล้วหันไปมองฉินเลี่ยแบบนี้คงจะพอใจแล้วใช่ไหม ฉินเลี่ยไม่ได้เอ่ยอะไรเขาหันไปมองทางโจโจเขาเองก็ไม่เข้าใจมูลค่าของเข็มทิศซวนหยวนอะไรนั่นเมื่อได้ยินโจโจกระซิบเสียงเบาข้างหูแล้วจึงพยักหน้าวันพรุ่งนี้ก่อนตื่นนอนเอาเข็มทิศมาส่งให้ถึงมือโจโจตกลงหรือไม่ ไม่มีปัญหาท่านปรมาจารย์ตอบอย่างเอื่อย ฮ่าฮ่า งั้นเราก็มาเจรจากันเรื่องการแบ่งสรรปันส่วนหลังจากนี้กันเถอะ แบ่งสรรปันส่วนอะไรกันท่านปรมาจารย์ฉงนใจ เงินที่โจโจหามาได้ก็คงให้ท่านทั้งหมดไม่ได้เพราะคนที่เหนื่อยนั้นคือเธอคนที่ต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงภัยก็เป็นเธอเธอคงยังไม่ต้องถึงจุดที่ต้องตอบแทนบุญคุณหรอกนะเดิมทีค่าตอบแทนเหล่านั้นเป็นของเธอท่านเอาไปใช้ส่วนตัวนั้นก็ถือว่าเป็นการรังเกคนอื่นแล้วตอนนี้ยังคิดที่จะรังเกกันอีกหรือ ค่ะท่านปรมาจารย์ตื่นตระหนกเพิ่งคิดอย่างจะเอ่ยบางอย่างแต่ก็หันไปเห็นเขารีตาก็รีบกลืนสิ่งที่อยากจะพูดออกไปทันทีแต่ก็ต้องล้มเลิกแล้วปัดมือเอ่ยก็ได้เจ้าเอ่ยมาเถิดว่าจะเอาอย่างไรฟังเจ้าทั้งหมดก็แล้วกัน เขามองเกมออกแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ได้บีบเขาเอาไว้แน่นเสียแล้วปากก็บอกว่าเป็นการเจรจาเรื่องการร่วมมือแต่เขาก็ไม่เปิดโอกาสให้พูดเลยด้วยซ้ำ อย่าพูดอย่างนี้เลยหน้าฉินเลี่ยตบหัวแล้วลูบหลังท่านก็มองเห็นความสามารถของโจโจแล้วแค่ช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้ก็ทำให้ดวงวิญญาณของท่านกลับคืนมาได้ ส่วนการมีร่างอับทองนั้นก็ใกล้แค่เบื้องหน้าถึงตอนนั้นลัทธิเต๋าก็คงจะพัฒนาขึ้นมาลูกศิษย์ของท่านก็คงจะมีเป็นหมื่นเป็นพันแต่ละคนก็ทำงานได้คนละนิดย่อมดีกว่าการที่โจโจคนเดียวทำงานได้เยอะกว่าและมากกว่านี้ ก็มีเหตุผลดี คนเยอะกำลังก็ยิ่งเยอะมาก คราวของท่านปรมาจารย์สั่นระริกเอาเถิดเอาตามที่เจ้าบอกก็แล้วกัน ฉินเลี่ยยิ้มบางๆแล้วพาเขามาที่ห้องหนังสือหลังจากที่ยื้อยุดกันอยู่พักหนึ่งก็เอาผลประโยชน์ของโจโจมาได้3 ใน 10 ส่วน สุดท้ายก็เอ่ยว่าเมื่อก่อนท่านเคยบอกกับโจโจว่าเมื่อร่างท่านเป็นสีทองเมื่อไรก็จะช่วยขจัดดวงอาภัพทรัพย์ของโจโจนั้นไปให้หมดสิ้นใช่หรือไม่ ใช่ใช่หนังตาของท่านปรมาจารย์นั้นแทบจะยกไม่ขึ้นขาอ่อนกระปลกกระเปลี้ยเหมือนแขวนอยู่กลางอากาศเขาไม่เข้าใจสภาพแวดล้อมก็เหมือนกันทำไมตระกูลฉินถึงได้ฟูมฟักไอ้คนเจ้าเล่ห์แบบนี้ออกมาได้นะ ไม่แปลกใจเลยว่าตอนที่แบ่งผลประโยชน์กันนั้นเขาถึงไม่ได้แข่งแย่งอะไรมากมายแท้จริงนั้นกลับรอเล่นงานเขาอยู่แล้ว เมื่อเขาได้เงินมากกว่าแสงสีทองที่จะฟื้นคืนกลับมาก็จะช้าไปด้วยและเขาจะต้องใช้พลังจิตจำนวนมหาศาลเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาของเธอ เมื่อได้สิ่งใดก็ต้องเสียสิ่งนั้น ไอ้คนเจ้าเล่ห์แห่งตระกูลเฉินนั้นไม่ยอมเสียเปรียบเลยแม้แต่นิดเดียว และอีกอย่างท่านปรมาจารย์ก็ทำสีหน้าขึงขังแล้วตั้งใจมองโจโจแล้วเอ่ยอย่างตั้งใจสิ่งที่ข้าเอ่ยเมื่อก่อนนั้นก็ไม่ได้เอ่ยเพื่อจะข่มขู่เจ้าตอนนี้ชะตาที่มันอาภัพเงินทองของเจ้านั้นก็ยังเป็นดังเดิมเจ้าถือเงินไว้กับมือเป็นจำนวนมากๆไม่ได้มิเช่นนั้นเจ้าจะเจอกับความอับโชคและด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่เจ้าได้เงินมาเจ้าก็จะต้องเอาบางส่วนไปสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อแก้ไขบางสิ่งบางอย่างจำไว้ให้ดี โจโจพยักหน้าเธอเข้าใจกฎเกณฑ์นี้ดีต่อให้เธอไม่มีดวงอาภัพเงินทองเธอก็จะทำแบบนี้นั่นแหละ เพราะคนในสาขาอาชีพนี้ต่างเฝ้ารอในการตัดสินใจของเบื้องบนการช่วยเหลือคนอื่นแก้กรรมจากความโชคร้ายตนเองก็พลอยได้รับผลกรรมไปด้วย ผมเปิดกองทุนโดยใช้นามของโจโจแล้วฉินเลี่ยเอ่ย ถึงตอนนั้นเงินบางส่วนก็ค่อยแบ่งไปไว้ที่นั่น ท่านปรมาจารย์สำลักก็ดีนี้สองพ่อลูกเขาสนิทสนมกันไม่มีความลับระหว่างกันเป็นเขาเองที่โง่สามารถหาทางเอาคืนได้อย่างเต็มที่ เอาละถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าก็ต้องขอลาเขาเอ่ยด้วยความขุ่นเคือง ยังมีอีกข้อหนึ่งฉินเลี่ยปริ้นหนังสือสัญญาออกมาแล้วชี้ไปตรงบรรทัดสุดท้ายเงินที่พวกเราให้โจโจจะไม่นับเป็นเงินที่หามาได้ไม่นับอยู่ในส่วนแบ่งท่านไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เมื่อได้ยินดังนั้นท่านปรมาจารย์ก็ย้อนคิดถึงตอนที่แม่หนูน้อยนับนิ้วกล่าวหาว่าเขาเอาเงินของเธอมาแล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนโดนเหยียบหัวยังไงอย่างนั้นแล้วจนลุกชันขึ้นมาทันทีรู้แล้ว เขาสะบัดมือแล้วก็มีรอยนิ้วมือประทับขึ้นมาบนกระดาษหลังจากนั้นเขาไม่แม้นจะเอ่ยอะไรออกมาสักคำแล้วก็หายวับไป โจโจมองสัญญาแล้วหัวเราะคิกๆออกมาจากนั้นก็กอดแขนเขาแล้วเอ่ยคุณพ่อฉลาดจริงๆเลยค่ะเก่งที่สุดไปเลย แล้วฟังเสียงลูกสาวสรรเสริญตนเองฉินเลี่ยก็เก็บสัญญาไปทำเป็นถ่อมตนก็พอได้แหละก็ธรรมดาธรรมดา น่า ก็เป็นอัจฉริยะธรรมดาธรรมดานี่เอง โจโจมองไปทางเขาสายตานั้นแปล่งเป็นประกายราวกับดวงดาวดวงน้อยฉินเลี่ยลูบศีรษะของเธอเบาๆพอแล้วแล้วไปนอนเถอะ วันถัดมาโจโจก็ตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาก็เห็นเข็มทิศอยู่บนหัวเตียงเธอนั่งพรวดขึ้นมาแล้วคว้าเข็มทิศเข้ามาในอ้อมกอดของตัวเองไม่เสียทีที่เป็นเข็มทิศส่วนหยวนในตำนานแค่ลูบคลำเล็กน้อยก็เต็มเปี่ยมด้วยพลังโจโจกอดไม่ยอมวาง หยุดมองได้แล้วเสียงบูดบึ้งท่านปรมาจารย์ดังขึ้นมารีบขึ้นเตียงมาเถอะภารกิจแรกของเจ้ามาถึงแล้ว